สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Zapzaa56 นะคะทริปนี้นะคะ เราจะพาครอบครัวไปเที่ยวเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์กันนะคะ และคืนนี้เราก็จะได้นอนพักเต็นท์ด้วย เสร็จแล้วเราก็จะพาท่านไปสักการะที่พระธาตุผาซ่อนแก้วกันนะคะ ก่อนรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Zapzaa56 ด้วยนะคะ
ไม่หนาวมาก
ใช่ แต่มันเริ่มหนาวแล้ว
อากาศเย็นๆสบายๆ
สบายสบาย
อ่ะพี่เซียนพาไปดูเต็นท์ข้างในหน่อยสิลูกห้องพักเราเป็นยังไงเต็นท์เต็นท์ที่พักเราเป็นแบบไหน ตรงนี้คือ จะเป็นเหมือนอย่างนี้นะคะ เป็นมุ้งนะอ่ะรูดซิป เปิดเปิดให้ ให้ดูสิลูกเป็นแบบไหน เราตื่นมาใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะมองเห็นวิวนี่เลย วิวสวยมาก
ดูดิเนี่ย
นี่
ยังอ่ะ
เอ้ยอาพาพาไปดูเต็นท์ข้างในสิลูกป่ะ ว้าวเดินชน นี่เต็นท์ที่นอนเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโทรสอบถามราคาห้องพักกันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะ จะเป็นแบบนี้จะเป็นมุ้งกันยุงแล้วนอนได้ครอบครัวก็สี่คนได้เลยพ่อแม่ลูก หรือว่าคู่รักนะคะจะมาพัก ผ่อน เก็บบรรยากาศได้เลย ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆนะคะนี่ เอาโหนอนเลยไหมลูกโอ้สบายไหมคะ อ่า เต็นท์เราก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ห้องน้ำต่างหาก
สามข้อสามดี
<laughs> โคตรดีสามดี เอออ่ะ ปิดอ่ะ อ่ะออกมาได้แล้วลูกอ่ะเดี๋ยวเราก็สั่งอาหารเย็นกันมา เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านหน้ากันนะคะด้านหน้า ป๊าป๊ามาแล้ว <laughs> ป๊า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 มาพามาพักผ่อนพาครอบครัวมาพักผ่อน อ่ะเร็วไปดูข้างหน้าซิเป็นยังไงข้างข้างหน้าที่พักเป็นยังไงมั่งพาไปดูหน่อยเร็ว ข้างหน้า อันนี้
อาบน้ำอ่ะ
<laughs> นี่โจเจ
ฮัลโหล
เจ๊พาไปเลย เซียนเปิดซิปให้
มีแมวมาแล้วซินแมวมาแล้วลูก
จ้ารู้จ้า
โอ้ยดูสิมาอ้อนจริงๆนะเนี่ย โอ้มานอนให้เกาคาง
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยเจ๊จะเอาแบบว่าไปใส่ลงกลุ่ม
มานอนให้เกาคาง
แมวไม่กัด
อ่ะเดินไปหาโจเจ๊เลยค่ะ
อุ้ยปลาโปปะเนี่ย
โอ้เจ็บเลย
ระวังจับท้องมันมันบวมท้องอืม
อ้าวไหนบอกตัวผู้
เอา
อาที่จะไม่
อ้าว พี่เซียนกับน้องซิน
เซียน
เล่นแมวกันสนุกแล้ว ไม่ไปไหนแล้วเล่นแมวกันสนุกแล้ว
เดี๋ยวนี่อยู่นี่ดับเบิลจ้า
<laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เอาพาพาไปดูตรงนู้นหน่อยสิลูกด้านหน้าสิซินไปดูชิงช้านี่
โจเจ๊จะอาบน้ำให้ซินแล้วออย
อ๋อเหรออ่ะ ไปดูซิเอาพาไปดูซิมีอะไรบ้าง อันนี้ด้านหน้านะคะด้านหน้าเราก็จะเป็นเต็นท์แบบนี้เนาะ เต็นท์ใหญ่นะคะ
Okay.
ก็นอนได้สี่คนครอบครัวนะคะ นี่ บรรยากาศวิวสวยมากเลย ของเราก็จะเป็นเต็นท์นี้เนาะ เต็นท์อันนี้ที่เรานอน อ่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะคะก็คือสามารถมานั่งเล่นนั่งกินข้าว แล้วก็มีมุมถ่ายรูปให้เด็กๆวิ่งเล่นนะคะ
Okay.
เอาทำอะไรลูก โอ้วิ่งเล่นกันสนุกเลย โอ้ย น้องซินน้องซินน้องซินเดี๋ยวเบรกไม่อยู่ลูก <laughs> เดี๋ยวเบรกไม่อยู่ <laughs> โอ้น้องซินวิ่งเล่นสนุกเลยโอ้อากาศดีมากเลย อันนี้มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปโอ้โหนั่งนั่งสบายเลยค่ะ <laughs> หลับแล้ว นี่ตรงนี้ก็มุมถ่ายรูปได้นะนี่และมุมนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำส่วนรวมนะคะก็คือสามารถมาอาบน้ำเข้าห้องน้ำได้ตรงนี้นะคะมุมนี้นะคะ เขาก็จะมีแยกชายหญิงไว้ให้แล้วก็เป็นระบบน้ำอุ่นนะคะ จะเป็นระบบน้ำอุ่น นี่ อากาศดีมากเลยค่ะ
มามาเราไกลไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวตื่นมาจะรีวิวอากาศตอนเช้าให้ดูนะคะหมอกตอนเช้าจะหนาวแล้วก็จะมีหมอกหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะคะไปแล้วนะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน ได้เวลากินมื้อเย็นค่ะ
เนี่ยแล้ว
หนึ่งส งสามโอ้
มาบ้างสิ้นบ้าง
อาซินบ้างซินบ้างอ่ะอ่ะถ่ายรูปนะเออถ่ายรูปบ้างหนึ่งสองสามเออ เวลาความสุข เอาจะหมดอยู่แล้วอันนี้มาที่หลังค่ะ จานยักษ์ข้าวผัดหมู
ฟ้า ไม่ต้องรีบนะแต่เร็ว
เขารออยู่ แม่กงตักก่อน
ๆไม่แล้วที่ตักข้าวเมื่อกี้นี้ไปไหนแล้วอ่ะ
อ่ะ เด็กๆอิ่ม เด็กๆอิ่มแล้ว
เอาเรีย
แง
จ้ะ
่
เอาเรีย
พี่ครับอ๋อไม่เป็นไรครับ
รอข้าวผัดกันนั่นแหละ
นี่ค่ะบรรยากาศ มุมทานข้าว นี่ป๊าป๊า
นี่แมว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 ไหนแมว
ป๊าป๊า โอ้ยมีมีแมวมานั่ง เป็นแขกรับเชิญด้วย
มานั่ง ตูดอยู่ตรงนี้เนี่ย
<laughs> มา มาแย่งที่เขานั่งเนี่ยลูก
แล้วรูตูด
ออยส่งรูปแมวกับเจ้มาด้วยนะ
ไล่นะเพราะว่าตอนนี้มันกำลังไล่สิ่งไม่ดี
นี่มุมทานข้าวค่ะ
แม่
หน้าเต็นท์ บรรยากาศตอนกลางคืน
แต่ตูดมันชนกับโอ้เนี่ยเนี่ยเขาหญ้าเต็มๆเลย
แม่ เราเจอตาตาเลยเนี่ย
นี่บรรยากาศดีมากบรรยากาศนั่งทานข้าวอาหารเราก็สั่งที่รีสอร์ทได้เลยนะคะ อัญชิสารีสอร์ท โอ้ยแมวสองตัวสามตัวแขกรับเชิญ
ตรงพื้นมีมดนะลูก
ต้อนรับเราดีมากเลยค่ะต้อนรับจนถึง <laughs> มุมโต๊ะอาหาร กินมะนาวโชว์อีกแล้วค่ะพี่เสียดกินมะนาวโชว์อีก
ทำอะไรวะ
น่าไปอุบลเลยดีกว่าวะ
แล้วจ้ะ น้ำลายไหลอีกแล้วค่ะอ่าบีบ
ไปเลยดีกว่า
ใช่กำลังจะพูดเลยเชียงคานเลย
เชียงคานไม่ดีกว่า
ไม่แม่
อะไรลูก
มีความสุขอีกแบบนะฟ้า
เป็นไงมั่งรสชาติ หวานไหม
บีบน้อยอ่ะ
บีบน้อยด้วยโหจะกินเปรี้ยวไปถึงไหนลูก นี่พี่เสียดมาเล่นกับแมว ทำอะไรอยู่เจ๊เธอ
แป๊บนึงค่ะลูก ฟ้ามัวแต่เคลียร์ผัก
คุณแมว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 อ้าวเล่นกับแมวแล้วอ้าวอ้าวโอ้หมุนหมุน ไปเลยวิ่งจูดไปนู่น
มาถึงนะ
อ่าฮะอ่ะแล้วมันไปไหนกันลูกเห็นมีตั้งหลายตัว ของซินเล่นอะไรอยู่คะ โอ้ตายเล่นดอกไม้ทำกับข้าว ซินซินเราไปดูวิวตรงนั้นสิสวยไหม เราไปดูวิวข้างหลังตรง
เอาแม่
ตรงภูเขาสินี่ วิวตอนกลางคืนนะคะ นู่นตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนอีก รีสอร์ท หลายๆที่รวมกันอยู่ตรงนั้น นี่ กลางคืน บรรยากาศก็จะ มีแบบร้องเพลงมั่งแล้วก็บางส่วนก็จะเงียบ <laughs> พี่เซียนโอ้ยพี่เซียนใส่เสื้อหนาวตัวนี้ได้แล้ว อุ้ยหล่อ <laughs> หล่อไปหมด จะไปเต้นแรปที่ไหนลูก <laughs> จะนอนอยู่แล้วจะไปเต้นเอา <laughs> ออกกำลังกายก่อนนอน
ไม่มีมือ
<laughs> ป๊าป๊าเดี๋ยวก็กิ้งตกลงไปในนั้นนะ
มือ มือโคตรอุ่น
มือโคตรอุ่นอ๋อเออใช่มันเอาไว้อย่างเงี้ยแหละเวลาเราหนาวเนี่ย เออ
เก็บมือด้วย
Hey yo what's up man What's up yo
เดี๋ยว เรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็
นอน
เข้าตัวนอน
หิวอีกแล้วเนี่ย
<laughs> หิวอีกแล้วยังไม่ทันไรหิวอีกแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลยหมอกเต็มเลย นี่บริเวณด้านหน้าที่เรากินข้าวกันเมื่อคืน นี่หมอกลงเยอะอย่างนี้เลยนะคะ ตอนประมาณหกโมงนี่จะลงเยอะกว่านี้อีก มีไอไหม <laughs> เย็นไหมลูกหลับสบายไหม หลับสบายไหม โอ้
เข้าจาก
กูแจ็คกับน้องซิน หนาวไหมลูก แหว
นี่
อะไรหนาว โอ้ย ด้วยมีน้ำค้างเกาะใยแมงมุมเนี่ย เราอยู่ที่อัญชิสาวิวนะคะที่เขาค้อนะคะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่ หมอกลงอันนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงนะคะ ตอนแรกหมอกเยอะกว่านี้ อ่ะพี่เซียนวิ่งมาแล้ว
บรรยากาศตอน
ตอนเช้าค่ะ บ๊ายบายดิบ๊ายบายกล้องดิ
เออน้องกี้ไม่หลงเหรอ มามาน้องกี้ไม่หลงนี่นะ
เออไม่หล่อนลูกเก่งเดินได้เก่ง
บอกไม่สวยอ๋อ
อ่ะวิ่งขึ้นไปแล้ว
บอกไม่สวย
มีที่ให้วิ่งเล่นด้วย โอ้โห ตื่นเช้ามาก็ร่าเริง ตื่นเช้ามาก็น่าร่าเริงเลย น้องซินตื่นตาตื่นใจ
เนี่ยเรานอนเต็นท์อัญญ์ชิสาวิว
มีความสุขมากเลยน้องซีมีความสุขมากเลย
อันนี้น้องซิน มาเดินเล่นกับป๊าป๊า ประมาณว่ามีเลี้ยงปลาในบ่อด้วย
ไปค่ะ
มีปลาไหมลูก
มีแต่อยู่ในกระชัง อ่ะถามลูกนี่ ไม่น่าตอบเลย
ไปเลยเราไปกินข้าวกัน เดินแล้วเดินแล้ว วิ่งเลยซินวิ่งเลยลูกวิ่ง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 
มองเรื่อยเดินเงยหน้ามองฟ้าด้วย
ว้ายเกือบล้มเกือบล้ม เกือบล้ม ไปกินข้าวต้มกันดีกว่า มุมอาหารเช้า นี่ข้าวต้มร้อนๆอากาศเย็นๆจะกินข้าวต้มร้อนๆ นี่ มีน้ำส้มด้วยเห็นไหม เอาน้ำส้มไหม
ไอ้บ๊วยอยู่ไหน
มีกาแฟ
และไอ้ตัวสีขาวๆชื่ออะไรอ่ะ
โอวัลติน
เอ่อเจ้านุ่มนิ่ม
ขนมปังปิ้ง
ไอ้นั่น ไอ้ตัวเด็กใช่ไหมคะนุ่มนิ่ม
ใช่ใช่นิ่มๆจะมาปี
อ่ะถือเองปะค่อยๆเดิน
มีไข่ดาว
เดินไปก่อนเดินไปนั่งก่อน
มีอะไร ไส้กรอกไส้กรอกมีหนึ่ง อ่ะกดอ่ะ อ่ะอยากทำเองอ่ะ
เออ
อ่ะ เออเอาแบบไม่หกนะลูก
Okay.
เอาอีกเอาอีกน้อยไปน้อยไปเอาอีก จะได้กินดีไหมเนาะ
คืนคืนว่าหมดแล้วยังจ้ะยังเนาะทยอยมาเนาะ
เอาอีกเอาเยอะๆค่ะ มาม่าหิวน้ำอ่ะ
อ๋ออะไรอาบน้ำอยู่จ้ะ อ๋อได้ค่ะได้
อ่ะไปเสร็จแล้ว เก่งจังเยี่ยม โอ้เก่งเยี่ยมทำไงเยี่ยมทำไงนุ่นนุ่นเยี่ยม <laughs> ไหนทำเยี่ยมยังไง นี่นะคะติดต่อสอบถามห้องพักได้เลย
เออเก่ง
ที่นี่ อัญชิสาวิวเขาค้อ
ผมทำช่อง YouTube กันผมกะว่าตื่นเช้าต้องตื่น
พักเรามีปัญหาอะไรก็ติดต่อพี่ มีมุม มุมทาน <laughs> มุมทานกาแฟ
ไปก่อน
<laughs> เด็กๆไปวิ่งเล่นกันแล้วตรงนู้น วิ่งเล่นตั้งแต่เช้า แดดเริ่มออกแล้วค่ะ โอ้เด็กๆมาเล่นชิงช้า ไม่ร้อนเหรอลูก ร้อนไหม โอ้โห ซีน น้องซีนเบาหน่อยไหมลูก แรงมากเลยลูก ฮะ อ๋อ อุ่นใช่ไหมนั่งตรงนี้อุ่นใช่ไหม อืม โอ้โห น้องซีน น้องซีนค่ะ เดี๋ยวหนูก็หล่นตุบลงมาแล้วลูก หล่นตุบเลยนะ <laughs> นี่หมอกหายไปแล้วค่ะ
ไม่ไปไม่เร็ว
ไม่มีหมอกแล้ว หมอกหายไปแล้ว เขาก็เริ่มทยอยกันไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้ว เรายังไม่ไปไหนเลย <laughs> ไปแล้ว บาย
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Zapzaa56 ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
He had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a